เอาใหม่ เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเหยียบขาให้คุณยายกันนะคะ
อู้ เก่ง เก่งเลย เอาพูดอีก พูดอีก อ่ะ ให้หนูเป็นพิธีกร อ่ะ พูดไป พูดไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา
พูดดังๆ ลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเหยียบขาให้คุณยายกันนะคะ วันนี้แหละค่ะ มาดูกันค่ะ
โอ้ เก่งจังเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
พูดไปแล้ว
ฮะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ พูดอย่างนั้นแหละ โอ้ เก่ง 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 เก่งมาก คนเก่งของคุณยาย เอา เหยียบดีๆ ลูก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เออ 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 เออ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว วันนี้ให้หลานสาวมาเหยียบขาให้พี่น้อง โอ้ ตรงนี้แหละ ถูกมาก ถูกมาก โอ้ ตรงนี้แหละ ที่ เออ เน้นเน้นตรงนี้เลย เน้นเน้นเลย เน้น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  อุ้ย ปวดขาจากการสามเข่า จ้า จ้า ตรงนี้แหละ เมื่อกี้ เมื่อกี้ ขาข้างนี้ไหม นี่ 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 เอาเน้นเน้นเน้น เอาลงลงลง เอาลงลงแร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 งเลย เอาแรงแรงเลย แรงแรงเลย แรงแรงเลย เอาเข่าเหรอ เอาเข่าเหรอ เอาเท้า เอาเข่า เอาเท้าหรือเอาเข่าเนี่ย
เท้า
เอาเท้าเหรอ
เอาเข่า เอาเข่า
เอาเข่า
เอาไม่ใช่ขา เอาขา
เอาขาเหรอ อ๋อ เอาดีๆ ดีๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ ใกล้จะหายปวดแล้ว เก่งจังเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เออ ถ้ามีคนมาเหยียบให้ทุกวันคงจะดีเนาะ มานวดมาบีบให้แม้ โอ้ ดีดีดี ขอให้หนู ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ขอเสียง
เสียงอะไรเนาะ เหยียบขาให้ยายอยู่ เจอ มีแฮงจักหน่อย
ค่ะ วันนี้เรามาเหยียบขาให้คุณยายกันนะคะ แต่ตอนนี้หนูใกล้ลงแล้วค่ะ
หนูใกล้ลงแล้วเหรอ
ใช่
หนูเหนื่อยเหรอ
ใช่
หนูรักคุณยายไหมอะ
รัก
รักก็เหยียบไปอีกสัก 10 นาทีนะคะ
โอ้โห เต็มคาราเบล
อุ้ย เต็มคาราเบลเลย เออ มันว่ายังไงอะ เขาว่ายังไงอะ เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
เหรอ
พูดอย่างนี้
เอา
เต็มคาราเบล
เหรอ เอาทั้งเต้นทั้งเหยียบได้ไหม ทั้งเต้นทั้งเหยียบอะ โอ้ ตาย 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 โอ้ ตาย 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 โอ้ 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 ตึง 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 โอ้ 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 ตายแล้ว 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 โอ้ โอ้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ